สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไอซ์จะพามาเที่ยวที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง เรามาทานข้าวก่อนนะครับ เติมพลังกันก่อนก่อนออกไปเที่ยวนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีสินค้าอาหารขายเยอะแยะเลย จัดเป็นธีมสีแดงตรุษจีนเลยนะครับ แต่ว่าไอซ์ไม่ได้แวะหรอกนะ เพราะว่าอิ่มแล้ว รถไฟมาแล้วที่ชั้นสามนะครับ อยากนั่งมากๆเลย แต่ว่าเขาไม่ให้นั่งนะ เพราะว่าโตแล้ว เขากลัวเครื่องพังนะครับ โดเรมอน อย่าทิ้งพี่ไป กลับมาหาพี่ก่อน ตรงนี้จะเป็นโรงหนัง Nature Cineplex นะครับ เจอใครเอ่ยเพื่อนๆ โอ้ยน้อง น้องจะตัวใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย ใส่แมสอีกต่างหาก สุขภาพอนามัยดีต่างหากนะ น่ารักด้วย ตัวใหญ่แค่ไหนล่ะครับ ตัวใหญ่แค่ไหน อ่ะ ดูครับว่าใหญ่แค่ไหน เช็คอินกับพี่หมีเสร็จนะครับ เราก็เดินเข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะครับ
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นตู้แลกเหรียญเนาะ
มาคีบตุ๊กตาน่ารักน่ารักกันนะครับ
มันก็ สอดแบงค์เข้าไป ปึ๊บ มันก็จะอ่าจะสอดแบงค์เข้าไป เหรียญก็จะออกมาตรงนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะได้เหรียญมา ยี่สิบบาท
ฟาวไว้แล้วหนึ่ง ฟาวไว้แล้วสอง
ได้ไหมอ่ะ ได้แล้ว
และในที่สุด
เย้ไหนโชว์โชว์ไอ้กล้องหน่อย นี่ได้แล้ว
ด้านในนะครับจะเป็นตุ๊กตาหลายตู้มากอะ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กๆน้องๆหนูๆเข้ามาเนี่ยรับรองว่า แทบจะไม่อยากออกจากโซนนี้ไปเลย ซื้อตุ๊กตาแอบไปต่างหากนะครับเผื่อหยอดไม่ได้แล้วแล้วน้องไม่ยอมกลับบ้านนี่แย่เลยดูสิน่ารัก โอเคก็นำมาฝากนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับให้หายคิดถึงนะครับ หวังคงจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อนๆกด Subscribe ให้ไอด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเราจะได้เจอกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย Happy New Year